สวยไหมคะ พี่ชอบโซน สี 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 สีอะไร เดี๋ยวไปที่ร้านแล้วจะเอา เอาผ้านี้ไปเทียบสีให้ เนี่ย ผ้ามัดหมี่ อันนี้ผ้ามัดหมี่นะคะ เนี่ย พี่ชอบโซนไหน สีอะไร แล้วเดี๋ยวจะไปที่ร้าน แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อให้ เนี่ย ผ้า ผ้ามัดหมี่แท้ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เนี่ย เป็นผ้ามัดหมี่ อืม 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 เนี่ย ผ้ามัดหมี่ ของอำเภอบ้านหมี่เนี่ย ไปดูที่ร้าน ถ้าเกิดมันก็จะ ก็คล้ายๆแบบนี้แหละ สีสันก็จะแบบนี้ แต่ บาง บางครั้งดอกพวกนี้ก็จะเพี้ยน เพี้ยนกว่านี้นิดหน่อย ประมาณนี้นะคะพี่